สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 10 สิงหาคมนะคะ เราสองคนกำลังจะไปนั่งรถไฟชมวิวกัน อันนี้เป็นระหว่างทาง วิวมันสวยเลยแวะถ่าย เอาวิวนิดนึง <laughs> วันนี้อากาศดี เห็นนู่นเงาเงาม่วงม่วงๆอยู่ไกลๆ คือทุ่งดอกเฮเธอร์กำลังมาละ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปดูทุ่งดอกเฮเธอร์ ต้องรอมันบานเต็มๆกว่านี้ก่อนค่ะ ตอนนี้เราขับรถอยู่ใน County Durham เอ้ยไม่ใช่ <laughs> County Cumbria อยู่ใกล้ๆกับนอร์ทัมเบอร์แลนด์ ถนนที่นี่โค้งเยอะมาก ถูกใจฮิวค่ะ ถึงแล้วนี่นะคะ สถานีรถไฟอัลสตัน ที่จอดรถจะอยู่ข้ามทางรถไฟไป มันจะเป็นการนั่งรถไฟในเชิงท่องเที่ยวค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ฮิวกำลังไปเช็คตั๋วอยู่
อยู่ที่นี่เวลาเราไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ส่วนมากมันจะซื้อตั๋วด้วยกันออนไลน์นะคะ ทางออนไลน์ แล้วที่โอกับฮิวซื้อตั๋วรถไฟเที่ยวเนี้ย คือมันไม่ได้confirm อีเมล แล้วก็มันไม่ได้confirm ตั๋วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีว่าเรา booking หมายเลขอะไรเงี้ยฮิวสกรีนเอาไว้ เราก็เลยไปถามเขาว่ามันไปเด้งที่ระบบเขาไหมเงี้ยค่ะเพื่อนๆกลัวพอถึงเวลาแล้ว แล้วมันไม่เห็นตั๋วของเราอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเขาบอกว่าเห็นโอเค ทุกอย่างโอเค เราก็เลยขี่รถออกมาเที่ยวกันตรงจุดชมวิว
But that's cheap.
บ้านร้าง
You live out there?
No. ตรงนู้นที่เราเห็นไกลๆคือ Lake District Lake District
มันจะเป็นจุดชมวิวที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,900 เมตรเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยไปชมวิวกันช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าร้อนของอังกฤษเนาะก็จะมีแก๊งมอเตอร์ไซค์อ่ะเพื่อนๆเยอะมากเลยขี่มอเตอร์ไซค์คือมันช่วงอากาศที่ดีเหมาะกับการขี่มอเตอร์ไซค์มากค่ะ พอเราชมวิวเสร็จ ถ่ายรูปกันก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กกินไอติม มีรถขายไอติมบนเขานั้นพอดีเลย เราก็กลับลงมาที่สถานีรถไฟค่ะ แล้วก็ทานอาหารกันนิดนึง ร้านอาหารที่โอกับฮิวไปทาน มันมีเมนูหนึ่งเป็นเมนูประมาณว่าผัดก๋วยเตี๋ยวแบบไทยอะไรเงี้ยโอก็เลยลองสั่งดู พอเชฟรู้ว่าคนที่สั่งเป็นคนไทยจริงๆ เชฟก็เลยเดินมาแบบประมาณออกตัวนะว่ามันเป็นประมาณหน้าตาแบบฟิวชั่นนะ you โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันใส่ผักชีนะ you โอเค you กินได้ไหมอะไรเงี้ยโอบอกว่าได้ได้ หน้าตาก็เลยออกมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ
นี้อาหารกินก่อนขึ้นรถไฟ ร้านของฮิว มาแล้วนี่นะคะ หน้าตารถไฟที่เราจะไปกัน อันนี้เป็นคนที่เข้าไปรอบบ่ายโมงค่ะโอกับฮิวจะไปรอบบ่าย3 โมง เป็นรถไฟสำหรับนั่งดูวิวจริงๆค่ะเพื่อนๆ ดูวิว landscape เนาะ จะไม่ใช่แบบรถไฟหรูๆ เหมือนอย่างพูแมนที่แบบวิ่งจากลอนดอนอะไรเงี้ย เป็นรถไฟนั่งดูวิวชมวิวเฉยๆ อันนี้โบกี้ที่โอกับฮิวนั่งนะ ฮิวไม่รู้กลัวว่าฝนจะตกก็เลยจองโบกี้แบบนี้ไม่ได้นั่ง open air เหมือนโบกี้อื่น <laughs> ตอนนี้มีปัญหาคือเปิดหน้าต่างไม่ได้ นี่นะคะ รถไฟเราจะออกจากอัลสตัน แล้วก็ผ่านภูมิทัศน์ภูเขา แล้วก็มาที่เคิร์กฮิล right and then Lindley Halt แล้วก็ Slaggyford อันนี้ใช้เวลาประมาณ 30 นาที แล้วก็รถไฟก็จะเลี้ยวกลับ แล้วก็กลับมาที่เดิม เพราะว่ารถเราจอดที่นี่ค่ะ ไปแล้วว้าววืด วืดมากเลย โบกี้นี้เป็นของเราเพื่อนๆ <laughs> ไม่มีใครนั่งเลย มีโอกับฮิวสองคน Now ถึงแล้ว เนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลัง หัวรถจักรกำลังเปลี่ยนทาง มาเสียบตรงทาง โบกี้ตู้ของโอกับฮิว <laughs> คนก็รอให้กำลังใจ ตึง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 
Yes, for me, Luigi.
เย้ Hooray! นี่คือวิวขากลับนะ <laughs> เราเป็นโบกี้แรกเลย ก็จะได้วิวประมาณนี้ รายงานข่าว <laughs> พอดีว่าขากลับเนาะ รถไฟไปจอดแบบว่าวิ่งไปประมาณได้ไมล์2ไมล์รถไฟก็จอด จอดแล้วก็ไปต่อ จอดแล้วก็ไปต่ออยู่อย่างเงี้ย จนโอกับฮิวสงสัยว่า เอ๊ะมันทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เริ่มดูแผนที่ ถ้าเดินก็คงเดิน 45 นาทีอะไรเงี้ย เขาก็เลยขอความช่วยเหลือจากสถานีหลักแล้วเดี๋ยวรถไฟที่มาช่วยก็จะมา ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเครื่องมันร้อนมัน overheat เพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนของอังกฤษไง อันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบใช้ไฟฟ้านะ ตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่หมดเลย รถไฟนี้ก็เลยเสียงดังไม่มาก เพราะใช้ระบบไฟฟ้า คนขับรถไฟเขาก็เลยคิดว่าถ้าเขาฝืนขับต่อไปเครื่องมันอาจจะพังได้ เพราะว่ามันร้อนมันร้อนมาก เขาก็เลยขอความช่วยเหลือตอนนี้รถไฟที่มาช่วยกำลังมาละน่ะเขาก็ไปตั้งสัญญาณตรงนู้นไปรอโบกธงแดง <laughs> เพราะว่าถ้าเขามาเขาคงมาอย่างเร็วเต็ม steam อะอะไรเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นคนขับรถไฟตรงนั้นไหม ไปยืนโบกธงแล้วตรงนั้นน่ะ เครื่องร้อนเพื่อนๆอากาศมันร้อนไง โอ้เขาไม่รอคนนี้เขาจะเดิน พากันเดิน มาแล้วรถไฟที่จะมาช่วย ลากคันนี้ <laughs> คันนี้เครื่องร้อนอยู่ Sure, you wanna walk if it break down?
Yeah, I know.
<laughs> Only 1 mile.
No problem.
ถึงสถานีปลายทางแล้วนะคะ และแล้วเราก็ถึง เขามีรับห่วง เขามีรับห่วงกันเหมือน <laughs> รถไฟไทยเลยแหละ <laughs> ตอนนี้ที่สถานีไม่มีใครแล้ว ร้านรวงทุกอย่างก็ปิดแล้ว เพราะว่ารถไฟของโอกับฮิวเป็นเที่ยวสุดท้าย เป็นเที่ยวสุดท้ายของวัน อุ๊ย <laughs> ตกใจตื่น มาริโอตกใจตื่น อิ่มแล้วเหรอลูก ให้ขุดหลุมปิดก่อน ขุดหลุมฝังอาหารก่อน ไม่ขุดเดี๋ยวมาริโอมาขุดนะ เออ good boy มาริโอมาช่วยขุด ช่วยขุดหรือช่วยกิน ช่วยขุด กลายเป็นมาเก็บงาน มาริโอยังไม่อิ่มอะลูก มันไปได้ยางมาจากไหนนี่กินไปกี่เส้นแล้วเนี่ย ฮะ อุ๊ยตายแล้ว ไม่มีเงินผ่าตัดออกจากพุงแล้วเว้ย